ไล่บี้ผู้นำขึ้นแท่นเบอร์หนึ่ง
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ ห้ามพลาดนะคะ
กระหน่ำซัมเมอร์ บี วัน นวัตกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับภายในคุณผู้หญิง เพิ่มความขาวเนียน สว่างใส ดูดีมีออร่า
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ บี วัน นะคะ พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ บี วัน ค่ะ พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ บี วัน ค่ะ
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ บี วัน นะคะ
ด่วนสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายเดี๋ยวนี้ จัดใหญ่ให้รวยกันไปเลย ซื้อหนึ่งลังแถม บี วัน มูลค่า สองแสนแปดหมื่น บาท ซื้อสามลังแถม บี วัน มูลค่า เก้าแสนสี่หมื่น บาท ซื้อห้าลังแถม บี วัน มูลค่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาท ซื้อสิบห้าลังแถม บี วัน มูลค่า หกล้านหนึ่งแสนบาท ซื้อสามสิบลังแถม บี วัน มูลค่า สิบสามล้านบาท ซื้อห้าสิบลังแถม บี วัน มูลค่า ยี่สิบสองล้านบาท แถมงบโฆษณาทีวี วิทยุชุมชนเพื่อส่งเสริมการขายอีกเพียบ สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก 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 ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด
ครับยังอยู่กันต่อในช่วงที่สองของรายการเจาะลึกขายตรงนะครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้เรามาดูกันที่เรื่องของทางด้านกฎหมายกันบ้างนะครับพี่พิษณุครับ
ครับ
โดยทางด้านกฎหมายในมาตราที่ห้าสิบสี่นั้นนะครับตรงนี้นะครับพี่พิษณุครับในมุมมองของทางด้านสคบเนี่ยเขามองถึงเรื่องกฎหมายในมาตราห้าสิบสี่นี้อย่างไรบ้างครับ
ครับก็ต้องยอมรับสภาพนะครับก็คือกฎหมายถ้าเป็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องยึดกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นแม่แบบเป็นต้นแบบอยู่แล้วนะครับก็คือจะไปขัดขืนหรือไปฝ่าฝืนก็คงก็คงไม่ได้นะครับแต่ว่าในความรู้สึกหรือความในฐานะที่เป็นผู้บังคับใช้กฎหมายแน่นอนทางสคบนะครับเขาก็มีความรู้สึกว่าจะเป็นทำให้การทำงานเป็นความยากลำบากมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการรวบรวมหลักฐานต่างๆพยาน ในการที่จะดำเนินคดีกับผู้ที่ ประพฤตินะครับฝ่าฝืนกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็น กรรมการผู้มีอำนาจลงนามหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับการที่จะต้องใช้พยานหลักฐานต่างๆต้องใช้ระยะ หลักฐานจำนวนมากนะครับเพราะว่าเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับ จำนวนเงินนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของกระแสทิศทางการเงินหรือการทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเงินเนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีการนะครับเข้าไปดูข้อมูลหลักฐานต่างๆนะครับรวมไปถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับก็จะต้องไล่เรียงกันไปนะครับว่าผิดผิดมาตราไหนนะครับถึงว่าผิดแล้วแต่ว่าถ้าไปขัดกับหลักกฎหมายมาตราที่เป็นกฎหมายหลักของประเทศก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับมันก็จะต้องกลับมาทบทวนดูว่าจะทำอย่างไรต่อไปนะครับเรื่องนี้เผอิญผมก็ได้ไป พูดคุยนะครับกับทางท่านดรสุทธิศักดิ์นะครับภัทรมานวงศ์นะครับรองเลขาธิการ คณะกรรมการสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบนะครับ ก็มีการให้ความเห็นว่าเรื่องนี้นะครับก็จะต้องกลับไปทบทวนในเรื่องกฎหมายเหมือนกันว่า ในส่วนที่ มีอำนาจในการบังคับใช้อยู่ณเวลานี้นะครับมันมีตรงส่วนไหนที่พอจะเป็นช่องทางในการที่จะใช้ในการปกป้องสิทธิประโยชน์ของประชาชนที่ได้รับความเสียหายได้นะครับตรงนี้ก็มีการหานะครับข้อมูลนะครับรวมไปถึงประเด็นในข้อกฎหมายต่างๆนะครับซึ่งเท่าที่ได้มีการพูดคุยกันเขาก็มองว่าอาจจะต้องไปดูในเรื่องของกฎหมายบางข้อนะครับที่อาจจะใช้อำนาจขออำนาจศาลในการคุ้มครองชั่วคราวนะครับเนื่องจากว่าทรัพย์สินนะครับหรือผลประโยชน์ต่างๆที่บริษัทที่ถูกตั้งข้อสงสัยว่ากระทำการที่ในลักษณะฉ้อโกงประชาชนนะครับตรงนี้ก็จะต้องขอความคุ้มครองจากอำนาจศาลนะครับเป็นการคุ้มครองชั่วคราวอาจจะต้องหันมาดูในประเด็นนี้นะครับซึ่งก็มองว่า ก็ยังอยู่ในระหว่างศึกษานะครับว่าจะใช้ได้หรือไม่นะครับก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนก็จะต้องมาทำการบ้านกันหนักนะครับโดยเฉพาะทางทางส่วนของฝ่ายกฎหมายของสคบก็จะต้องระดมทีมกฎหมายนะครับซึ่งล่าสุดนี้เขาก็มีการ ไป เชิญอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มาร่วมทำการเขาเรียกว่าสังคายนากฎหมายขายตรงทีเดียวนะครับ เพราะว่าหนึ่งในเพียงเฉพาะกฎหมายที่ดูจะขัดกับหลักกฎหมายรัฐธรรมนูญในมาตรา ห้าสิบสี่ นะครับกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็คุยกัน ในหลายๆเรื่องด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การที่มีหลายๆฝ่ายเรียกร้องนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาคมขายตรง หรือบริษัทขายตรงอื่นๆนะครับก็มองว่า อำนาจนะครับในที่สคบกำกับดูแลอยู่เนี่ยหนึ่งมีจุดอ่อนก็คือบุคลากรไม่เพียงพอกับ การดูแลนะครับธุรกิจทั้งระบบ สองก็คือว่า ในเรื่องของความชัดเจนในตัวบทกฎหมายนะครับก็ยังมีบางส่วนนะครับที่ยังจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขกันมากมายทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็มองว่าน่าจะต้องไปทำการทบทวนดูนะครับในทั้งกฎหมายในเรื่องของหลายๆมาตราที่เกี่ยวข้องทั้งตัวธุรกิจทั้งเรื่องของ regulator เรื่องของการกำกับดูแลเรื่องของมาตรการเอาผิดเอาโทษนะครับเพื่อที่จะดำเนินคดีกับผู้ที่สร้างความเสียหายให้กับประชาชนนะครับตรงนี้มันก็เลยเกิดมุมมองว่าระยะนี้ก็คือเป็นระยะเปลี่ยนผ่านซึ่งอยู่ในระหว่างการศึกษานะครับเพื่อที่จะหาหนทางที่จะปรับดำเนินคดีหรือ บังคับใช้กฎหมายให้สอดคล้องกับกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับมันก็จะต้องไปดูทางออกการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจะทำอย่างไรนะครับซึ่งในเรื่องแรกที่เราคุยกันก็คือเรื่องของการจะต้องไปหาทางในการที่ใช้อำนาจศาลคุ้มครองชั่วคราวก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งนะครับส่วนเรื่องอื่นๆเขาก็มองว่าก็คงจะต้องไปหาทางรวบรวมนะครับหลักฐานพยานต่างๆที่มีการดำเนินคดีไปแล้ว สี่ห้า คดีนะครับตรงนี้ก็ ถามทางท่านรองเลขาธิการสคบท่านก็บอกว่าก็ยังไม่มั่นใจว่า จะสามารถดำเนินคดีได้จนสู่กระบวนการสิ้นสุดของทางกฎหมายหรือไม่นะครับเพราะว่า ถ้าสู้ในศาลชั้นต้น ศาลชั้นต้นก็อาจจะ มีการโต้แย้งนะครับโดยจำเลยอาจจะเอาคำพิพากษาหรือบรรทัดฐานของการ วินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมาเป็นข้อโต้แย้งก็ไม่สามารถที่จะเดินไปสู่ศาลฎีกาได้เพราะฉะนั้นการสิ้นสุดมันอาจจะจบที่ศาลชั้นต้นหรือศาลอุทธรณ์ก็แล้วแต่นะครับตรงนี้เขาก็มองว่าจะทำให้การดำเนินคดียุ่งยากมากทีเดียวนะครับมันเป็นปัญหาทางด้านเทคนิคทางด้านกฎหมายนะครับซึ่งก็อยู่ที่ความเข้าใจของประชาชนนะครับว่าจะทำอย่างไรถึงจะ
ครับ
รักษาผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่าที่จะให้รัฐมาคอยดูแลผลประโยชน์ให้นะครับเขาก็มองว่าตรงนี้ก็จะต้องเป็นสิ่งที่ทาง ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญก็ดีนะครับหรือคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายนะครับก็จะต้องหาทางที่จะสร้างประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนนะครับรับทราบว่าในเรื่องของกฎหมายตอนนี้ถ้าเกิดพลาดไปแล้วโอกาสที่จะมีการที่จะเรียกทรัพย์สินมาชดเชยให้เนี่ยอาจจะลำบากกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่ามันจะต้อง ไปดูว่ากฎหมายที่จะแก้เพื่อที่จะ รองรับกับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับมาตรา ห้าสิบสี่ เนี่ยนะครับจะต้องทำอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็ไปหารือกันนะครับส่วนหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับในมุมของทางคณะกรรมการปฏิรูปการกฎหมายนะครับ ทางคุณ ขอโทษนะฮะคุณกำชัยนะครับจงจักรพันธ์นะครับกรรมการปฏิรูปกฎหมายเขาก็มองว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ามาตรา ห้าสิบสี่ ของพรบขายตรงและการตลาดแบบตรงพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ขัดหรือแย้งกับกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับก็ควรที่จะนำกฎหมายดังกล่าวนี้มาเป็นบรรทัดฐานโดยจะต้องมีการประกาศให้ประชาชนรับทราบ แต่ในฐานะที่ตนเป็นกรรมการปฏิรูปกฎหมายเห็นว่า กฎหมายที่คาดว่าจะเข้าสู่ในลักษณะเดียวกับกฎหมายขายตรงอีกไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยฉบับนี้นะครับก็อาจจะเข้าข่ายขัดกฎหมายรัฐธรรมนูญเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นอันตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับที่จะต้องไปแก้ไขกฎหมายให้สอดคล้องตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับเพื่อให้ไม่ให้เกิดปัญหานะครับแต่ถ้าหากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่สนใจดำเนินการแก้ไขนะครับก็ควรจะต้องไปพิจารณาตัวเองว่าสมควรที่จะ อยู่ในองค์กรหรือใน สถาบันนั้นต่อไปหรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับกดดันเหมือนกันว่าจะเป็นสคบก็ดีหรือหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสำนักงานประกันภัยนะครับที่เกี่ยวข้องพรบประกันชีวิตอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งปปงนะครับกฎหมายตรงนี้นะครับถ้าใช้แนว
ครับ
หลักการวินิจฉัยเช่นเดียวกับกรณีขายตรงเรื่องคำวินิจฉัยในลักษณะสันนิษฐานเอาไว้ก่อนว่าจำเลยคือผู้บริสุทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเข้าหลักในทำนองนี้อีกประมาณร้อยกว่าฉบับนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่เขาก็มีการสัมมนากันเสร็จแล้วก็มีการนำเสนอว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะต้องไปเร่งแก้ไขให้สอดคล้องกับกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับเพราะไม่ฉะนั้นแล้วเขาก็มองว่า ไม่ได้ทำหน้าที่สมกับเป็น เจ้าหน้าที่หรือหน่วยหัวหน้าโอ้ผู้บริหารของหน่วยงานองค์กรนั้นๆนะครับมันก็ไปบอกทำนองที่ดูจะรุนแรงไปสักนิดนึงก็คือถ้าไม่ทำก็สมควรที่จะ
ครับ
ออกจากตำแหน่งนี้ไปนะครับอันนี้ก็เลยเป็นประเด็นร้อนเกิดขึ้นมาอีกครั้งว่า หน่วยงานไหนที่ไม่รับลูกจากศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็จะต้องดูกันว่าจะมีแรงกดดันอะไรออกมาอีกหรือเปล่านะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเห็นได้ชัดเจนว่าการบังคับใช้กฎหมายนะครับเป็นอุปสรรคอย่างใหญ่หลวงทีเดียวนะครับ
ครับและนอกจากนี้นะครับทางทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มีการไปปรึกษาหารือกับทางด้านศาลรัฐธรรมนูญถึงเรื่องนี้บ้างไหมครับตอนนี้
ก็คือในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาคำวินิจฉัยเขาออกมาแล้วก็คงจะสิ้นสุดกันแค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไม่เข้าใจหรือคิดว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องดูจะมีการหมิ่นเหม่นะครับ
ครับ
ต่อคำวินิจฉัยที่กรณีถ้าเกิดมีใครเกิดร้องทุกข์เหมือนกรณีขายตรงขึ้นมานะครับยื่นคำโต้แย้งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความนะครับมันก็จะต้องมีคำวินิจฉัยออกมาเช่นเดียวกับกฎหมายขายตรงนะครับเพราะฉะนั้นระหว่างนี้นะครับกฎหมายที่อยู่ในข่ายที่อาจจะต้องได้รับผลกระทบอีกร้อยกว่าฉบับเนี่ย มันยังไม่มีคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญนะครับออกมานะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเสนอว่าควรที่จะ
ครับ
นำมาเสนอผ่านผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความนะครับว่ามันขัดหรือไม่ขัดนะครับถ้าไม่ขัดคุณก็ใช้กฎหมายบังคับใช้ตามปกติไปนะครับแต่ว่าถ้าขัดมันก็จะเข้าในลักษณะนี้นะครับก็จะต้องไปดูว่ากฎหมาย ที่มันขัดแล้วจะต้องหาทางแก้กฎหมาย ในส่วนของพระราชบัญญัตินั้นๆอย่างไรนะครับมันก็เป็นสิ่งที่สร้างความวุ่นวายยุ่งยาก ให้กับหน่วยงานภาครัฐนะครับหรือผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ยค่อนข้างมากนะครับซึ่งตรงนี้ก็เลยมองว่า
ครับ
จะทำอย่างไรนะครับแล้วก็คำวินิจฉัยของศาลนะครับจะออกมาในแนวเดียวกันหรือไม่นะครับเขาก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าที่ครั้งที่ผ่านมานะครับ คำวินิจฉัยของศาลนะครับมีมติออกมาห้าต่อสี่นะครับแต่กฎหมายฉบับอื่นถ้ายื่นไปสู่การตีความของศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาห้าต่อสี่เหมือนกันหรือไม่อันนี้ยังไม่มีใครตอบได้แม้แต่ศาลรัฐธรรมนูญเองครับ
ครับนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ บี วัน นะครับเรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเป๊ะอยู่แล้วเราดาดาและพริตตี้นิยมใช้กันมากเพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนและแอลกลูตาไทโอนช่วยบำรุงผิวพรรณให้ขาวสดใสดูดีและก็มีออร่าหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนั่นเองนะครับและครับสำหรับวันนี้ผมพร้อมทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ